สวัสดีค่ะวันนี้แม่ตุ้งสิมาให้ม้วนข้าวเหนียวเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ เฮาขันน้ำกะทิให้มันเดือดก่อน หัวปรุงรส ใส่น้ำตาลจักหน่อย แล้วก็ ใส่เกลือตัด นิดนึงค่ะ แล้วรอมันเดือดก่อน
เฮ็ดเมนูอิหยังจ้าวันนี้
วันนี้เฮ็ดของหวานก็คือข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ นี่ข้าวนึ่งแล้วจ้ะแม่ตุ้งสิเอาลงมูน เอาลงมูนจักหน่อยค่ะ
ใส่อีกบ่แม่หรือว่าพอแล้ว
ใส่อยู่ค่ะเดี๋ยวก่อน ค่อยๆใส่
เราก็สินวดไปแต่ว่ามันแข็งเด้อจ้า นวดไปเรื่อยจนมันแข็งถ้าเบิ่งตอนมันแข็งเด้อจ้า
มันก็เริ่มแห้งลงค่ะลงหวดพอดีละ พอมันเสร็จโตมันเย็นลมมันก็สิจับกันเป็นก้อน
แม่ซิมให้เบิ่งแหน่
มันก็สิออก มันห่อนจ้าว่าเดี๋ยวสอนมา
แตะๆนั่นแหละ
แต่แน่นอนนะคะ แซ่บพี่น้องแซ่บออกรสชาติหวาน หวานมันแล้วก็ใส่เกลือตัดนิดๆค่ะ เข้มออกอ่อยๆอร่อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอให้มันเย็นสักพักเด้อจ้าเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเด้อ
นี่ค่ะคือมะม่วงสุกที่เฮาสิเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ จากสวนหน้าบ้านเด้อค่ะจากหน้าบ้านเฮา เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้จ้ะ
ป๊าดมีแต่หน่วยงามๆเลยแม่
นี่ค่ะนี่เฮาบ่มเฮาห่อไว้กันแมง มันไปเจาะกินค่ะนี่เฮาก็สิมาล้างซะก่อน ล้างก่อนเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วง
เอาหน่วยแบบนิ่มๆมันค่อยหวานจ้ะ
หวานหอม ใส่ตู้เย็นใส่กะทิ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็มาปอกมะม่วงจ้ะ เราทำข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็ฝานแบบนี้ ก็หั่นเป็นชิ้น แบบนี้จ้ะ จัดจาน แบบนี้ ปอกๆเรื่อยๆ จนมันเรียบหมดแล้วเฮาจะกินหลายเฮาก็ปอกหลายค่ะ ปอกไปน้ำเรื่อยๆ
บักม่วงงามคักเนาะแม่
จ้ะมะม่วงงามงามหอมผู้ใดมากกับท่วง เอาพัดมาแต่ซ้ายไปนะ
ซื้อมาปลูกเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนที่เราจัดจานเด้อจ้าเดี๋ยวปอกขออนุญาตไปปอกกันเด้อ ข้าวเหนียวบักม่วงเราเสร็จแล้วเด้อจ้าอันนี้ก็สิเป็นบักม่วงที่ฝานเมื่อกี้อันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวจ้า นี่สิเป็นน้ำราด ข้นๆเดี๋ยวเราสิจัดจานเด้อจ้า อ่ะแม่เริ่มจัดจานเลย
หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้
เดี๋ยวราดน้ำกะทิเลย ส่ำนี้ก่อน
จะใส่หลายก็กินหลายก็ใส่หลาย ฉ่ำๆ จ้า แซ่บๆ หวานมัน มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า มาเฮามาซิมกันจ้า ซิมรสชาติข้าวเหนียวบักม่วงเฮา แซ่บพี่น้อง หวานมัน แซ่บคักจ้า แซ่บคักพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า แม่ตุ้งก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้นะคะเด้อ ฝากติดตามแม่ทุ่งขวัญใจ ช่องเคเคของไทยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ